สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้เพียงเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆ ที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ โรคหัวใจนะครับ ถือเป็นโรคที่มีขอบเขตการเจ็บป่วยที่กว้าง มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของพยาธิสภาพ ภายในหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ซึ่งมีความหลากหลายมาก หากพบความผิดปกติที่อวัยวะใดนะครับ ก็จะเกิดเป็นโรคหัวใจชนิดนั้นๆ เช่น หลอดเลือดหัวใจ ลิ้นหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจ การส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้าในหัวใจเป็นต้นครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับโรคหัวใจเรื่องสุขภาพที่ต้องใส่ใจนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เธอไม่รับไม่รู้อะไรไม่เคยเอะใจบ้างเลยเหรอ เธอไม่รู้ไม่ชี้อะไรไม่เคยแปลกใจบ้างเลยเหรอ ใครมาคอยใส่ใจเธอทุกวัน ใครคอยเอาแต่ใจเธอทั้งวัน เจอที่ไรก็ชวนคุยมีอะไรให้คุยกันทั้งวัน เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัว คนมีใจก็เลยต้องร้อนตัว ทำยังไงจะบอกเธอทำยังไงเธอเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ้ย เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัว คนมีใจก็เลยต้องร้อนตัว ทำยังไงจะบอกเธอทำยังไงเธอเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ้ย จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ้ย
คุณผู้ฟังครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าโรคหัวใจนะครับเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของพยาธิสภาพภายในหัวใจและหลอดเลือด โดยพยาธิสภาพนะครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือดนะครับเช่นไขมันพอกในหลอดเลือดหัวใจการพอกของหัวใจนะครับทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบ การเกิดฝีในลิ้นหัวใจทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นต้นครับ โดยปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจที่พบบ่อยนะครับก็คือการสูบบุหรี่ไขมันในเลือดสูงพันธุกรรมเป็นต้นครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับโรคหัวใจนะครับถือเป็นโรคที่มีขอบเขตการเจ็บป่วยที่กว้างอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปในช่วงที่แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ถ้าจะให้พูดถึงโรคหัวใจทั้งหมดนะครับเวลาของรายการก็คงจะไม่พอเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับผมจึงอยากจะพูดถึงโรคหัวใจที่พบได้บ่อยนั่นเองครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือหลอดเลือดหัวใจตีบ ผู้ป่วยนะครับมักมีอาการเจ็บหน้าอกวูบหมดสติเป็นลมโดยมีสาเหตุที่หลากหลายภาวะร่วมกันนะครับเช่นพันธุกรรมการสูบบุหรี่ไขมันพอกหลอดเลือดอายุโรคประจำตัวอื่นๆหากพบว่าผู้ป่วยมีอาการดังกล่าวนะครับถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาโดยทันทีนะครับเพื่อป้องกันการเสียชีวิต โดยกระบวนการรักษานะครับก็คือ หนึ่ง การให้ยาละลายลิ่มเลือด สอง การขยายด้วยบอลลูนและใส่ขดลวดและ สาม นะครับการผ่าตัดทำเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดหัวใจตีบนะครับสามารถลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดโรคได้ด้วยการควบคุมการรับประทานอาหารหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติและควบคุมโรคปัจจุบันเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมานั่นเองครับโรคหัวใจที่พบได้บ่อยอย่างที่สองนะครับก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน ผู้ป่วยนะครับจะมีอาการของโรคที่เด่นชัดคือเหนื่อยง่ายขาบวมนอนราบแล้วเหนื่อยมากขึ้น โดยอาการของโรคนะครับมีปัจจัยจากสาเหตุของปัญหาสุขภาพปัจจุบันที่มีอยู่เป็นตัวกระตุ้นนะครับเช่นความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดีภาวะซีดภาวะไทรอยด์ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งแพทย์นะครับจำเป็นต้องค้นหาความผิดปกติเหล่านี้ให้เจอและทำการรักษาทันทีนะครับ ซึ่งถือเป็นการรักษาภาวะหัวใจวายได้ตรงจุดที่สุดนั่นเองครับ และอย่างที่สามนะครับก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะครับ เป็นภาวะที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะตามธรรมชาติทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรในห้องหัวใจนะครับส่งผลต่อประสิทธิภาพการสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะส่วนต่างๆนะครับเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหลอดเลือดสมองอุดตันซึ่งมักพบอาการสัญญาณเตือนของโรคที่เด่นชัดก็คือใจสั่นหน้ามืดวูบและอาจเสียชีวิตได้ครับ เนื่องจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะมีหลากหลายชนิดนะครับหลากหลายสาเหตุที่เป็นปัจจัยการกระตุ้นจึงจำเป็นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยจำแนกแยกโรคให้ชัดเจนนะครับก่อนวางแผนการรักษาได้ตรงจุด อาจด้วยวิธีการทานยาหรือจี้ไฟฟ้านั่นเองครับคุณผู้ฟังครับได้ฟังถึงโรคหัวใจที่พบได้บ่อยทั้งสามไปแล้วนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คุณผู้ฟังคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าจะมีวิธีการตรวจคัดกรองอย่างไรนะครับ เพื่อช่วยให้รู้ทันความเสี่ยง เลี่ยงการเจ็บป่วย พร้อมรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ ให้เรากลับมาพูดคุยกันในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังจะนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดในใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักจะจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรักมอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมี รักมอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
คุณผู้ฟังครับได้พูดทิ้งท้ายไปในช่วงที่แล้วนะครับว่าเราจะมีวิธีการตรวจคัดกรองอย่างไรนะครับเพื่อช่วยให้รู้เท่าทันความเสี่ยงเลี่ยงการเจ็บป่วยพร้อมรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ คุณผู้ฟังครับมีสี่วิธีการตรวจคัดกรองการทำงานของหัวใจดังนี้นะครับ วิธีแรกเลยนะครับก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับ เป็นการตรวจการทำงานของกระแสไฟฟ้าหัวใจด้วยหลักการจับกระแสไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบโดยการแปะตัวนำสัญญาณคลื่นไฟฟ้านะครับตามตำแหน่งมาตรฐานของการตรวจช่วยค้นหาความผิดปกติของหัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจโตสามารถตรวจได้ทุกวัยครับวิธีที่สองนะครับก็คือการตรวจสมรรถภาพการทำงานของหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง สามารถตรวจโครงสร้างหัวใจ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะครับเช่นการบีบตัวและการคลายตัวของหัวใจ ลักษณะห้องหัวใจ การหนาตัวของผนังหัวใจ ลักษณะการรั่วหรือตีบของลิ้นหัวใจความดันในห้องหัวใจ อีกทั้งยังช่วยในการตรวจวินิจฉัยในผู้ป่วยโรคหัวใจหลายชนิดด้วยครับวิธีต่อมาเลยนะครับก็คือการตรวจสมรรถภาพการทำงานของหัวใจขณะออกกำลังกายครับช่วยตรวจประเมินภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจากหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะครับโดยที่เกิดขณะออกกำลังกายประเมินความสามารถในการออกกำลังกายนะครับไม่แนะนำการตรวจสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาสุขภาพข้อเข่าครับ และวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่สี่ก็คือบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับการตรวจนะครับต้องสวมอุปกรณ์การตรวจวัดซึ่งมีลักษณะเป็นกล่องขนาดเล็กเชื่อมต่อกับสายที่ยึดติดกับแผ่นอิเล็กโทรดไว้กับตัวตลอดเวลานะครับเพื่อบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านะครับ มีประโยชน์ต่อการวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับได้ฟังถึงความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อคุณผู้ฟังจะใส่ใจเรื่องของสุขภาพและดูแลสุขภาพของคุณผู้ฟังเองมากยิ่งขึ้นครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์โรงพยาบาลเปาโลเกษตรครับ
ใจเจ้าเอ๋ยบางครั้งช่างเบาดังขนนก ปลิวลอยไปตามแรงเรียกร้องของใครผู้ใด ใจเจ้าเอ๋ยมีเรื่องสนุกในอากาศใช่ไหม ถึงไม่ยอมกลับมา อยู่กับตัวเราเสียที ใจเจ้าเอ๋ยที่เป็นอยู่คงไม่สุขใจใช่ไหม เจ้าจึงชอบแอบหลบหนีไป ชื่นชมดอกไม้ตามลำพัง ใจเจ้าเอ๋ยเมื่อเจ้าไกลอ่อนแรงอ่อนล้า มองไปไม่เห็นทางใด เจ้าจงกลับมา หรือเพราะความอบอุ่นของไอแดด เรียกเจ้าไปอยู่ตรงนั้น หรือเพราะสายลมที่ยังคงต้องการอาศัยพัดพาสู่จุดหมายหรือเพราะความสุขที่ทำหล่นหายความฝันที่ไม่เคยได้ชื่นชม เมื่อเจ้าพบมันแล้วก็ขอให้เป็นสุขตัวเราก็คงสุขใจ เมื่อใจได้กลับมา นานานา นานา นานานา ใจเจ้าเอ๋ยที่เป็นอยู่คงไม่สุขใจใช่ไหม เจ้าจึงชอบแอบหลบหนีไป ชื่นชมดอกไม้ตามลำพัง ใจเจ้าเอ๋ยเมื่อเจ้าไกลอ่อนแรงอ่อนล้า มองไปไม่เห็นทางใด เจ้าจงกลับมา หรือเพราะความอบอุ่นของไอแดด เรียกเจ้าไปอยู่ตรงนั้น หรือเพราะสายลมที่ยังคงต้องการอาศัยพัดพาสู่จุดหมายหรือเพราะความสุขที่ทำหล่นหายความฝันที่ไม่เคยได้ชื่นชม เมื่อเจ้าพบมันแล้วก็ขอให้เป็นสุขตัวเราก็คงสุขใจ เมื่อใจได้กลับมา ใจเจ้าเอ๋ยมีเรื่องสนุกในอากาศใช่ไหม ถึงไม่ยอมกลับมา อยู่กับตัวเราเสียที
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนครับ ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official นะครับที่ แอท Voice of Peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้นะครับขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า บุตรชายของเราเอ๋ยจงตั้งใจต่อถ้อยคำของเราจงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเรา อย่าให้มันหนีไปจากสายตาของเจ้า จงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้าเพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ และมันรักษาเนื้อของผู้นั้นทั้งสิ้น จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
วันนี้ ข้าเฝ้าพระองค์ ด้วยใจชอกช้ำเหลือเกิน ข้ารำร้องต้องการพระองค์ ขอทรงอย่าทอดทิ้งข้าไป เมื่อไม่มีแรงข้าจะนั่งลงนับพระคุณ ที่มีอยู่มากมาย ขอพระองค์นำได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ ให้ข้าพ้นวันโหดร้าย ใจที่ยับยั้งแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา ก็รอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเว ลา พระบิดา โปรดทรงรักษาข้าด้วยความรัก
ข้ารู้ พระองค์ได้ยิน บทเพลงคร่ำครวญของใจ หลบอยู่ใน ใต้ปีกพระองค์ ข้าอุ่นใจในรักมั่นคง เมื่อไม่มีแรง ข้าจะนั่งลงนับพระคุณ ที่มีอยู่มากมาย ขอพระองค์นำ ได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ให้ข้าพ้นวันโหดร้าย ใจที่ยับเยินแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา แค่รอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเว ลา พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก ใจที่ยับยั้งแตกสลาย ขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา แค่รอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเว ลา พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก